แรงดันที่มันแรงนะมันอาจจะกระชอกเข้าหน้าได้เลยกระชอกเข้าหน้าได้เลย
ยังไม่โดนซอยเลยอ่ะ อยากโดนอ่ะ อยากโดนอ่ะ ไปเลยไหม
และเอ๊ะไม่ติดอยู่แล้ว
แต่ถ้าลงล่างแล้วเนี่ยกลับมาดูดปากไม่ให้ดูดปากนะ เหม็นเหม็นเหม็น
หาเรื่อง
Oh yeah.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Fast นวมินทร์ซิตี้อเวนิว
กูงงว่าเปิดอ่ะจะต้องเดินเข้าไปเข้ากล้องทำเหี้ยอะไรยืนนิ่งๆก็ได้
ไม่กลัวกล้องมองไม่เห็น
โอ้โหแล้วกูจะไปยังไงอ่ะมึงบังกล้องกูอ่ะวันนี้เราอยู่กันที่ร้านฟ้าใช่ไหม
นะ ใช่ครับผม
บอกเลยว่าร้านเนี้ยเด็ดนะ พีอาร์
เขาเขาเขาแล้วเขาเป็นธีมด้วยดูอย่างร้านเขาเป็นธีมรถ
เด็ด อ่า
อย่างฟ้าก็คือเราต้องคิดถึงเรื่องรถอยู่แล้ว
ใช่ผมบอกเลยว่าร้านเนี้ยบรรยากาศดีแล้วก็ พี อาร์ สวย พีอาร์พีอาร์
ใช่ครับผม
เยอะนะมันเป็นไปไม่ได้ว่าอย่างเราจะไม่มาเยือนเราต้องมา
เพราะว่าดื่มถูกมาก
เท่าไหร่อ่ะ
ในย่านเนี้ย
เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยยี่สิบบาท
อยากให้เพื่อนๆที่ดูเทปนี้อยากให้ลองมาดูบอกเลยว่าน้องๆเนี่ยเป็นกันเองมากน่ารักอ่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศในร้านแล้วก็มาดูน้องๆเลยว่าจะแจ่มแค่ไหนเหมือนที่เราพูดกันหรือเปล่าไปเลยไหมไป
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ Fast นวมินทร์ซิตี้อเวนิวครับผม
โอ้โหสคริปต์โคตรแม่นเลยอ่ะ
เรามาอยู่กับน้องอะไรกันบ้างครับผม
น้องมินิค่ะ
น้องมินิ
น้องสไปซ์ค่ะ
สไปซ์สไปซ์นี่เขาว่าแซ่บซ่านะ
หนูว่าซ่าแล้วก็แซ่บด้วย หนูว่าซ่าแล้วก็แซ่บด้วย
ว้าวแล้วเราอ่ะแล้วเราอ่ะ
หนูมินิแค่ตัวค่ะ
ให้น้องบอกสัดส่วนกันดีกว่า
อ่ะสัดส่วนเท่าไหร่ครับยี่
สามสี่ยี่สี่สามสิบค่ะ
คร่าวๆคร่าวๆอะไร เราฮะสไปซ์
แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งสัดส่วน
สามแปด
สามหกยี่แปดสามสี่ค่ะ
ดอกไม้เนี่ยมันต้องรดน้ำทุกวันไหม
พี่ต้องลองดู
เฮ้ย
มาลดน้ำให้หรือเปล่า
เฮ้ย
มาลดน้ำให้หรือเปล่าเผื่อมันจะโตขึ้น
สนใจนะอันเนี้ยเพราะพี่มั่นใจว่าถ้าพี่ลดเนี่ยพี่ว่านอกจากโตแล้วเปลี่ยนสีด้วยนะมันจะแบบออกสีชมพูกว่านี้ถ้าพี่ลดเนี่ยพี่บอกว่าแรงดันที่มันแรงนะมันอาจจะกระชอกเข้าหน้าได้เลยกระชอกเข้าหน้าได้เลย
แล้วมันจะหักไหมอ่ะ
ไม่หักครับพี่พี่ดูแลดี
เราอ่ะ
ไม่มีหัก
โอ้ยตรงนี้ก็ได้
อันนั้นคืออะไรฮะ
พระจันทร์ค่ะ
ข้างๆเหรอฮะข้างๆข้างๆแมวเฮ้ยไอ้นี่ชอบเลี้ยงเลยอ่ะ
แมวค่ะ ชอบเลี้ยงแมวเหรอคะ ชอบหนูเหรอคะ ชอบหนูเหรอคะ เอาไม่ตอบ
ได้ได้ได้ มาเริ่มที่คำถามแรกเลยนะครับเขาว่าที่ช่วยตัวเองบ่อยอ่ะนิ้วกลางจะเหม็นจริงไหม
เคยหรือเปล่า
เคยไหม
ไม่เคย ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยใช่ไหม
เจอแต่ของจริงไม่เคยช่วยตัวเอง
อ๋อเราเราเราไม่เน้นช่วยตัวเองมันเสียเวลา
ใช่
ไซส์ขนาดเท่าไหร่ฮะ
ไม่ชอบใหญ่ค่ะ
เล็กๆสั้นๆอ่า
นี่เล็กๆขยันซอย ใหญ่จะกระจิ ไม่ไม่ไม่เน้นเจ็บปวดค่ะ
อ่าแล้วก็ไม่จุกด้วยอ่าอย่างเราละฮะ
หนูว่าจุกทุกทีเลยค่ะ อยากโดนแบบจักรจี้จักรจี้มั่ง
สุดขนาด หันมาทางนี้ฮะ
ขอสัมผัสได้ไหม
จักรจี้แน่นอนเสี่ยวด้วยนะเราเรื่องขยันซอยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงยันเช้าพอไหวไหม
ยังไม่โดนซอยเลยอ่ะ ไม่โดนนานแล้วอ่ะ อยากโดนอ่ะ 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 ไปเลยไหม
เคลียร์ให้
และเอ้ไม่ติดอยู่แล้วเราใจถึงอยู่แล้วอ่ะตัวข้าต่อไป
เคยดูคลิปโป๊ไหม
เคยดู
คิดว่าดูคลิปโป๊แล้วทำให้เรามีอารมณ์มากขึ้นไหม
มีค่ะ
แสดงว่าดูบ่อยดิ
ไม่ดูไม่บ่อย เพราะว่าถ้าดูบ่อยแล้วแบบว่ามันไม่มีที่ปลดปล่อยไง
สเปคเราเนี่ยผู้ชายเนี่ย
ชอบแบบพี่อ่ะ
แนวไหน
ชอบแบบพี่อ่ะ
แนวไหน
อุ้ย
เฮ้ย ถือว่าตอบโจทย์พี่ก็ชอบแบบเราแหละถือว่าตอบโจทย์
แล้วเราชอบแบบไหนเราชอบแบบไหน
ชอบแบบตัวเอง
โอเค
ครับครับกูยังพูดไม่จบเลยนะเมื่อกี้นะไอ้สัตว์นะ อ่ะตัวต่อไป
ประสบการณ์เสียวที่ไม่มีวันลืม
ถ้าเสียวก็คือเสร็จอะค่ะแบบว่าทำให้เสร็จเลยอะ
เราชอบให้ burn ใช่ไหม
ก็ชอบก็ชอบ
แล้วปกติ burn ทุกครั้งเนี่ยให้ burn จนเสร็จไหม
ไม่เสร็จค่ะเอาต่อเลย
เต็มที่เลยนะกี่น้ำตอนหนึ่งคืนอ่ะ สาม จุดไหนที่เราเวลาเราโดนอ่ะทำให้เราเสียวที่สุดเนี่ยในนั้นแบบ
แบบ
ทั้ง
ถ้าแบบตอนระหว่างที่ใส่ๆใช่ไหมก็จะเป็นระหว่างหู
อ่า โห
เรา
หัวนม หัวนมก็เสียวแต่ว่าต้องต้องแบบว่าเป็นด้วยนะลิ้นต้องแบบลิ้นต้องเป็นนะ ใช่ต้องเป็นไวไม่เกี่ยวอ่ะต้องแบบการลงแบบ
ลิ้น
ใช
การเลื้อย่กับนมแบบมันต้องได้ไง
เอางี้ดีกว่าระหว่างเลียเลื้อยหัวนมนะกับดูดหัวนมอะอะไรเสียวกัน
โอ้ยผมจบแล้ว
เลียเลื้อยค่ะ
ถ้าให้ผู้ชายเลือกทำให้เรานะระหว่าง burn ข้างล่างกับดูดหัวนมเนี่ยเราจะเลือกอันไหนก่อน
ข้างบนก่อน
ขบวนกันเหมือนกันเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เริ่มจากข้างบนก่อน
ใช่ ต้องเป็น step ค่ะ
อ่า ลงล่างเลยได้ไหม
ไม่ไม่ลงล่างเลยอ่ะ
ไม่ลงล่างก็ได้แค่ไม่ลงล่างก็คือแค่ส่วนบนก็ได้ แต่ถ้าลงล่างแล้วเนี่ยกลับมาดูดปากไม่ให้ดูดปากนะเหม็นเหม็นเหม็น
คำถามสุดท้าย
เจอคนซาดิสเล่นพิเรนเคยเจอไหม
แล้วสมมุติถ้าเกิดเจอเราจะทำยังไง
ถ้าเจอหนูก็จะเป็นเด็กดี
อ่า
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเจ็บตัวไง
เวลาเมาเนี่ยนะเคยโดนที่แบบว่าแปลกและตื่นเต้นที่สุดที่ไหนก่อนเลย
ที่ร้านที่ร้านนี่เคยไหม
ที่ร้านไม่เคยค่ะ เคยแต่ร้านเหล้าที่ข้างนอก ในห้องน้ำห้องน้ำหญิงลากผู้ชายเข้าไปลากผู้ชายเข้าไป
อ่ะเราฮะ แล้วเปิดกระจกไหมเวลาเอาอ่ะ
ไม่เปิดค่ะปรับเบาะถ้าแบบว่าบางทีก็เบาะหลังบ้าง
อ่าแล้วสมมติถ้าเกิดว่าเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยบีบแต่เอาเรื่องเอาชัยไหมปีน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 อย่างเงี้ยเอาไหมเอาไหม
ไม่ค่ะไม่ไม่
บีบไหมเออ เออเออ
ค่ะไม่
ให้บอกหน่อยว่าเต็มสิบเนี่ยถ้าเรื่องเซ็กนะเราให้ตัวเองเท่าไหร่
เอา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 เป็นเต็มเลยก็ได้ค่ะ ไม่เคยขาดอยู่แล้ว
อ่ะเราฮะ
หนูก็เต็มสิบให้เกินได้ปะให้เกินดีกว่า เพราะเป็นคนเซ็กจัด
ถ้าเกินถ้าพี่จะเชื่อเดี๋ยวเราต้องลองต้องต้องไปลองกันก่อน
ไอเอางี้ว่ะ
ถึงจะเชื่อ
หนูหนูจะไปลองกับพี่
ถ้าเกินจริง
อ่า
ถ้าเกินจริงอ่อยตากล้องให้ดูหน่อย แต่กล้องขาขาขากล้องโผล่
สามขา
ขากล้องโผล่
เปิดวาร์ปได้ไหมฮะ
ได้ค่ะติดตาม
อ่ะ
Facebook ได้นะคะ มีงานถ่ายแบบอยู่ Facebook เพนนะคะ แก้ววลีสุขค่ะ ภาษาอังกฤษ
ลองฮะ
Facebook น้องพุทธค่ะ N O N G P U T ค่ะ
อ่าแล้วแล้วก็ให้ฝากร้านด้วยฮะ
ฝากร้านฟาสนวมินทร์ด้วยนะคะ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
มาเที่ยวกันนะคะ
ดื่มอะไร
ที่นี่ดื่มละร้อยยี่สิบค่ะ
ถูกมากนั่ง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 
ว่า
ตัวเองตัวเองลองลุกแล้วแบบว่าดันนม
หาเรื่อง
เอาเอาเอา เออดันดูเออเฮ้ย
ต้องโดนด้วยเหรอ
ต้องโดนต้องไม่ทัน
ร้านสวยมากเลยอ่ะ
นี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ